สวัสดีครับ ผมเทพนมนามลี ประธานนปชจังหวัดสุรินทร์ วันนี้เราได้ทำการเปิดสำนักงานนปชจังหวัดสุรินทร์ขึ้นที่บ้านเลขที่ 595 ถนนหลักเมืองในเมืองสุรินทร์หน้าสำนักงานตำรวจหรือสภ.เมืองสุรินทร์ มีวัตถุประสงค์หลักๆในการเปิดสำนักงานครั้งนี้คือ 1. เพื่อให้พี่น้องหรือสมาชิกนปชหรือเสื้อแดงจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นที่ติดต่อประสานงาน เพื่อจะให้การเลือกตั้งสุจริตและเที่ยงธรรมที่ 2เพื่อติดตามตรวจสอบการทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้การเลือกตั้งในครั้งนี้สุจริตและเที่ยงธรรมข้อที่ 3 เพื่อติดตามและดูพฤติกรรมของข้าราชการที่วางตัวไม่เป็นกลาง ในการเลือกตั้งในครั้งนี้ ทั้งนี้นปชจังหวัดสุรินทร์ขอฝากถึงพี่น้องด้วยว่านปชสุรินทร์พร้อมที่จะ สนับสนุนพรรคเพื่อไทยและขอสนับสนุน คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งนี้เพื่อให้ พี่น้องชาวเสื้อแดงหรือผู้รักประชาธิปไตยของจังหวัดสุรินทร์ ที่มีเจตนารมณ์เหมือนกันและมีอุดมการณ์เหมือนกันได้ช่วยกันเลือกตั้งเลือกผู้แทนราษฎร ที่ในนามพรรคเพื่อไทยไม่ว่าพรรคเพื่อไทยจะมีมติส่งใครก็ให้ทุกท่าน เลือกด้วยเพื่อที่จะได้ให้ทักษิณกลับมาบ้านขอบคุณครับ